إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا مولانا محمد.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله مجدد الأعوام عاما بعد عام الذي افتتح بالفضل الشهر شهر المحرم هذا العام وأجزل فيه الفضل والعطاء والإنعام. أحمده سبحانه وتعالى ما أولانا من الفضل والإنعام، وأشكره على ما أنعم علينا من الإيمان والإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من الأهوال يوم الزحام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنام ومصباح الظلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وأطيعوه، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับ ขอท่านทั้งหลายจงเพิ่มความยำเกรงเกรงกลัวต่อเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงสั่งห้าม ท่านพี่น้องครับในวันนี้วันศุกร์ที่1ของมุฮัรรอมฮิจเราะห์ศักราช 1447 ได้เดินทางเข้ามาถึงพวกเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีที่เราเป็นท่านนะครับที่มีชีวิตตลอดระยะเวลา 1446 ปีที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าท่าน ได้ทำการละหมาด มากกว่าคนในรุ่นของพวกท่านที่ได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์แล้วถึง 6,000 รอกาต และในขณะเดียวกันท่านก็ได้ถือศีลอดมากกว่าพวกเขาที่กลับไปสู่ความเมตตาของอัลเลาะห์แล้วท่านได้ถือศีลอดมากกว่าเขา1 รอมฎอน นี่คือความโปรดปรานที่อัลเลาะห์ทรงมีให้แก่ท่าน และในวันนี้ท่านได้เดินทางเข้าสู่ฮิจเราะห์ศักราชที่ 1447 ขอดุอาตลอดอายุขัยของเรา ให้พระองค์ทรงให้เรามีอีหม่านหนักแน่นในการมีอีหม่านต่อพระองค์และห่างไกลจากฟิตนะห์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อปีใหม่เมื่อวันขับเคลื่อนเข้ามาสิ่งหนึ่งที่มันต้องยอมรับเลยก็คือการเดินทางใกล้เข้าสู่วันกิยามะฮ์ เมื่อใกล้เข้ามาสู่วันกิยามะฮ์ฟิตัน หรือสิ่งวุ่นวายต่างๆบนโลกดุนยานั้นก็จะมากมายขึ้น สิ่งที่เราต้องตระหนักและรับรู้คือเราต้องรักษาและระวังตนจากบรรดาฟิตันต่างๆหนึ่งในฟิตันหรือหนึ่งในกะบาเอต ซึ่งเรากำลังพูดคุยกันอยู่ตลอดในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากวันอีดอัฎฮาคือบาปใหญ่ บาปใหญ่ในหนังสือของอันมัซฮับของอิหม่ามอันมัซฮบีอีกหนึ่งบาปก็คืออันนามามะ อะไรคือนามามะ อะไรคือนามามะ การนามามะการนามามุคือการเล่าเรื่องราวระหว่างมนุษย์เพื่อให้เกิดความเสียหายระหว่างพวกเขา หรือที่เรียกกันภาษาไทยสั้นๆเลยคือการยุแย่ยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเสียหาย ซึ่งฮุกกลมในเรื่องนี้ ฮารามด้วยกันทั้งหมดในอิจมะของอุลามะถือว่าการใช้คำพูดเพื่อให้เกิดความแตกแยก ระหว่างคนสองคนหรือกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเราเข้าไปปลุกปั่นอย่างนั้นถือว่าเราได้เดินทางเข้าสู่เรื่องของฮารามแล้วซึ่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวว่าวะลาตุเยกุลฮัลลาฟิมมะฮีนฮัมมาซิมมัชชาอิบินามีมและเจ้าจะได้ปฏิบัติตามทุกคนที่เป็นนักสาบานที่ต่ำช้าและผู้นินทาตะเวนใส่ร้ายผู้อื่น ใช้สั่งห้ามไว้อย่างชัดเจนและในขณะเดียวกันท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวไว้ว่าลายะดคุลุนญันนะตะลายะคุลุนญันนะตะนัมมามุผู้ที่ตะเวนยุแย่ให้มีการใส่ร้ายกันเขาจะไม่ได้เข้าสวรรค์ ยุยงปลุกปั่น และหะดีษของท่านอิหม่ามบุคอรี ซึ่งรายงานเอาไว้ในซอฮีฮ์ของบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมได้กล่าวไว้ว่าอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มัรบิกบรัยกอละอินนะฮุมาละยุอัซซิบานิวะมายุอัซซิบานิฟีกบีรินอัมมาอะฮดุฮุมาฟะกานะลายัสตัติรุมินัลบาวลวะอัมมันอาคารุฟะกานะยัมชีบินนะมีมะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ของเรานั้นได้เดินผ่านหลุมกุโบร์สองหลุม ซึ่งกำลังถูกลงโทษท่านนบีได้กล่าวว่าหลุมสองหลุมนี้กำลังถูกลงโทษอย่างหนักหน่วง ซึ่งการลงโทษนั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่พูดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โตคืออะไรการกระทำของพวกเขานั้นน่ะบนโลกดุนยาไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่บาปที่แต่การลงโทษนั้นน่ะมันรุนแรงเสียเหลือเกิน คนหนึ่งจากหลุมกุโบร์ที่ถูกลงโทษอยู่นั้นเขาสะเพร่าในการล้างปัสสาวะคือเขาล้างไม่เกลี้ยง หรือไม่ปัสสาวะให้สุดแล้วล้าง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นตะเวนใส่ร้ายคนอื่นและยุแย่ยุยงให้เกิดการแตกแยก การมองในการกระทำอาจจะไม่ยิ่งใหญ่พี่น้องแต่บาปของมันนั้นใหญ่ยิ่ง ที่บอกว่าบาปมันใหญ่เพราะอะไรที่บอกว่านามีมะเป็นบาปใหญ่นั้นเพราะการพูดให้คนหนึ่ง แบบนี้แล้วเราไปพูดกับอีกกลุ่มคนหนึ่งในอีกแบบหนึ่งมันเข้าข่ายเหมือนลักษณะของคนซุลวะจะเฮ คนมุนาฟิก คนหน้าไหว้หลังหลอกหรือก็เรียกว่า ซอฮิบุลลิซานาซอฮิบุลลิซานานี่คนที่มีลิ้นสองแฉก เพราะงั้น เราคงไม่ได้มองไปที่คนอื่นพี่น้องแต่ให้มองที่ตัวเราว่าถ้าเรามีลักษณะอย่างนี้เรากำลังเป็นคนมุนาฟิก ถ้าเรามีลักษณะที่แบบว่าชอบพูดตรงนี้ให้ดูดีไอ้คนเนี้ยอย่างนี้แล้วเอาเรื่องของคนนี้ไปพูดให้ดูแย่ในกลุ่มชนอื่นนี่ก็เข้าข่ายของคำว่ายุยงปลุกปั่น ยุแย่นามีมะ ท่านอิหม่ามกอซาลีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวถึงขอบเขตของนามีมะไว้ว่า คือการเปิดเผยสิ่งที่น่ารังเกียจออกจากคนพูดหรือจากคนฟังหรือจากบุคคลที่สามโดยการเปิดเผยด้วยกับการเล่าการเขียนการพูดหรือการทำท่าทางหรือการแสดงสัญลักษณ์เช่นยักคิ้วหลิ่วตาบอกว่า ประมาณทำท่าน่ารังเกียจถึงเป็นคนอื่นเพื่อให้คนหนึ่งดูเข้าข่ายคำว่านามีมาหมดเลยจากการกระทำจากคำพูดดังนั้นจำเป็นมนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยจำเป็นคนหมู่มนุษย์ที่มีอีหม่านอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องเงียบจากสภาพการต่างๆของมนุษย์เว้นไว้แต่เรื่องราวต่างๆนั้นที่เราจะนำมาเล่าหรือนำมาพูดนั่นน่ะมันเป็นประโยชน์แต่มุสลิมหรือมันจะเป็นเรื่องราวที่นำเรามาเล่านะเพื่อขจัดขัดขวางจากเรื่องความชั่วและสิ่งที่เป็นมุสยิดต่างๆอย่างนี้อนุญาต แต่ถ้าเล่าไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับหมู่มุสลิมเลย หรือเขียนไว้แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับหมู่มุสลิมเลยอย่าเขียนอย่าเล่าอย่าทำท่าทางนั่นเข้าข่ายของคำว่านามีมะนั่นเข้าข่ายของคำว่ายุยงปลุกปั่น และเมื่อเรา ได้ไปพบเจอสภาพคือมีคนเอาเรื่องราวมาเล่าให้เราฟัง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริงสิ่งที่เราต้องปฏิบัติมีดังต่อไปนี้หนึ่ง เมื่อไรก็แล้วแต่ที่เขาเอาคำยุยงมาให้แก่พวกท่าน ท่านจะต้องไม่เชื่อคำยุยงปลุกปั่นนั้น และท่านจะต้องตักเตือนเขาและรังเกียจในการกระทำของเขา และท่านจะต้องโกรธเขาเพื่ออัลลอฮ์เพราะแท้จริงการยุยงปลุกปั่นนั้นน่ะอัลลอฮ์กำลังโกรธเขาและการโกรธเขาการโกรธการกระทำของเขานั้นก็เป็นวาญิบในขณะที่ท่านจะต้องโกรธเขาด้วย และท่านนั้นจะต้องไม่คิดตามคำยุแย่คือคำยุยงเวลามันวิ่งเข้ามาในหูแล้วเราจะต้องไม่คิดตามไม่ซอน เพราะการซอนในเรื่องไม่ดีก็เป็นเรื่องต้องห้ามและท่านจะต้องไม่สอดรู้สอดเห็นตามคำยุแย่ คือพอเขายุยงมาเราก็ต้องไปตะยัดซัดกับคนอื่นคือไม่ไปถามคนตรงอ่ะแต่ไปถามคนรอบๆข้างว่าจริงไหมคนนั้นพูดอย่างนั้นจริงไหมไปสืบเสาะในเรื่องของตะยัดซุดแต่ถ้าเราถามตรงเลยว่าท่านพูดอย่างนี้จริงๆอันนี้เป็นเรื่องของการค้นหาความจริงไม่ใช่ตะยัดซุด และท่านนั้นจะต้องไม่ยินดีต่อคำปลุกปั่นต่อคำยุแย่หรือคำห้ามปรามของคนปลุกปั่นและท่านจะต้องไม่นำเรื่องราวที่ท่านได้ประสบนั้นไปเล่าต่อ นี่คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับพวกเราในการดำเนินชีวิตในขณะที่อยู่ในโลกอะไรไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นโลกปัจจุบันในตอนนี้คำยุยงปลุกปั่นมันมีมากมายเสียเหลือเกินเมื่อท่านได้รับข้อมูลข่าวสารมาจงระมัดระวังว่าท่านจะตกไปอยู่ในคำนามีมะของผู้คน โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยว่าเขาว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ทั้งที่คนอีกคนนึงเขาไม่รู้เรื่องด้วยเลย นะครับเพราะงั้นลักษณะของคนมุนาฟิกพี่น้องเป็นคนที่ชอบยุแย่เป็นคนที่ชอบปลุกปั่นเป็นคนที่ชอบทำให้คนแตกแยกเมื่อท่านพบกับคนเหล่านี้จงรีบหลีกห่างและเมื่อท่านมีลักษณะอย่างนี้จงรีบละทิ้งก่อนที่ท่านจะไม่ได้เข้าสวรรค์ของอัลเลาะห์พี่น้องครับ ในหนังสือ อัลกะบาเอร มีฮิกายะห์เรื่องเล่าเรื่องราวหนึ่ง ถึงกลุ่มชนถึงคนกลุ่มหนึ่งว่า ชายคนหนึ่งได้ไปที่ตลาดทาส เพื่อจะไปซื้อทาส ซึ่งทาสเด็กหนุ่มคนเนี้ย มีข้อเสียอยู่ข้อเดียวที่เขาบอกเด็กทาสหนุ่มคนนี้มีข้อดีทุกอย่างเลยแต่มีข้อเสียข้อเดียวคือเป็นคนชอบยุแย่ชอบปลุกปั่น ไอ้นายที่จะซื้อเนี่ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยไอ้พูดยุแย่ปลุกปั่นเนี่ยพูดยุคนนั้นแย่คนเนี้ยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยเขาก็เลยซื้อกลับมา พอเด็กหนุ่มคนนี้กลับมาอยู่บ้านได้ไม่นานก็ไปคุยกับภรรยาของนายบอกกับนายว่าบอกกับภรรยาของนายว่า ฉันอยู่มาระยะนึงเนี่ยฉันรู้เลยว่านายของฉันเนี่ยไม่รักท่านไม่รักเธอ เธอจะต้องสร้างความรักให้แก่นาย ใหม่ไม่งั้นนายจะไปมีภรรยาใหม่ประมาณพูดประมาณอย่างนี้นายผู้หญิงก็ตกใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือแล้วก็ไอเด็กหนุ่มนั้นก็แนะนำว่า ท่านลองเอาสามีท่านนะเวลากลับมาแล้วเนี่ย ท่านลองโกนหนวดโกนเขาให้เขา คือดูแลความสะอาดในเรื่องของการขีบหนวดให้เขาเอามีดโกนอ่ะโกนหนวดให้เขาเขาอาจจะกลับมารักท่านได้ ใช่คุณผู้หญิงคนนั้นก็เห็นเขาดีว่าถ้าเราดูแลความสะอาดเรียบร้อยของสามีสามีอาจจะกลับมารักก็เตรียมใบมีดโกนเอาไว้ ไอเด็กหนุ่มนี้ไปหาสามีไปหาเจ้านายก็บอกว่า เจ้านายครับผมเห็นภรรยาของท่านนั้น มีใจให้ชายอื่น และเป็นไปได้ว่าคืนนี้ นางจะลงมือฆ่าท่าน หากท่านไม่เชื่อฉัน ท่านรอดูเลยคืนนี้นางจะมาพร้อมกับอุปกรณ์ในการฆ่าท่านได้ ไอ้ผู้ชายคนนั้น ไอ้เจ้านายคนนั้นก็กลับไปนอนที่ห้องนอน ก็เห็นภรรยาถือใบมีดโกนมา คิดเลยความคิดมันขึ้นมาเลยซอนมันเกิดขึ้นมาเลยว่าไงเป็นจริงอย่างไอ้เด็กหนุ่มนั้นว่าแล้ว มันต้องฆ่าเราแน่เลยมันคงจะมีผู้หญิงใหม่ เจ้านายคนนั้นเลยลงมือฆ่าภรรยาตัวเองก่อน และท้ายที่สุดเมื่อชาวบ้านหรือคนที่เป็นครอบครัวของภรรยามาเห็นก็เกิดความแค้นจึงได้ฆ่าเจ้านายนั้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่หยิบยกมาเล่าตรงนี้ที่อยู่ในหนังสืออัลกะบาเอตในบาทที่43ได้สั่งทักเตือนว่าอย่ามองว่านามีมะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่นามีมะมันเป็นเรื่องที่สร้างความแตกแยกจนกระทั่งพี่น้องมุสลิมมองหน้ากันไม่ติดอย่ามองว่านามีมะเป็นเรื่องเบาๆแต่การทำนามีมะอาซาบในกูโบอาซาบในวันกิยามะห์มันช่างรุนแรงเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้น พูดในความที่เป็นจริงพูดให้น้อยรักษาคำพูดและท่านจะปลอดภัยจากบาปของคำพูดเพราะในเรื่องของคำพูดแล้วยังมีบาปอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโกหกไม่ว่าจะเป็นเรื่องใส่ร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องนินทาไม่ว่าจะเป็นเรื่องยุแย่หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำยกย่องเชิญเชยจึงเกินเหตุหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสาปแช่งสะทกสาบานสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ขัดต่อหลักการศาสนาและขัดต่อสุนนะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นพูดน้อยเกียรติของเราจะได้มากขึ้นในวันกิยามะฮ์พูดเท่าที่จำเป็นเราจะได้เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักขอให้เราทั้งหลายอยู่ในปีนี้ในสภาพของผู้ที่มีอีหม่านในทุกๆด้านทั้งร่างกายทั้ง7อวัยวะที่จะรักษาไว้เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหัวใจที่สะอาดบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذكرنا ومولانا محمد.
الحمد لله الذي شرفنا بهذا الشهر المبارك تشريفا وعرفنا ما فيه من الخيرات والبركات تعريفا وضاعف لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضعيفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تكون لنا في الجنان كنزا معروفا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي كان بكل الخيرات موصوفا. واعلموا أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. عباد الله اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اجعل خير زماننا آخرة وخير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك وأعمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم بفضلك أمنا وبلطفك حفنا، وعلى الإيمان والإسلام توفنا، وأنت راضي عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى جمعتكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا.